สวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตนะครับสถานการณ์ที่อิสราเอลกันต่อนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับแน่นอน ยอดของผู้เสียชีวิตนะครับก็อยู่ในหลักพันแล้วนะครับนะฮะก็เป็นหลักพันขึ้นไปแล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็น่าจะมีเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆด้วยแต่ส่วนของคนไทยครับก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอีกแล้วนะครับก็คือตอนนี้ตัวเลขที่มีการยืนยันล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือมีแรงงานชาวไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยแหละครับเสียชีวิตตอนนี้รวมเป็น 20 รายแล้วนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะครับอิสราเอลนะครับก็ยังคงยืนยันนะครับว่าจะบดขยี้ฮามาสนะครับให้ราบนะครับแล้วก็แน่นอนอย่างที่เราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปนะครับว่าพื้นที่ในการถล่มเนี่ยนะครับก็คือกาซานั่นเองนะครับซึ่งก็มีประชากรอยู่2ล้านคนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปมีเด็กกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับส่วนฮามาสนะครับก็เตือนไปทางอิสราเอลนะครับบอกว่าถ้ามีการบุกหรือว่าโจมตีนะครับเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีการบอกก่อนหรือว่าเตือนก่อนล่วงหน้านะครับฮามาสจะทำการสังหารตัวประกันนะครับที่จับมาในช่วงที่ผ่านมาด้วยครับส่วนเรื่องของการอพยพผู้คนนะครับที่เป็นคนชาติต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มทยอยนะครับอพยพคนของชาติตัวเองเนี่ยออกมาแล้วนะครับแต่สำหรับประเทศไทยนะครับก็ยังดำเนินการได้ค่อนข้างช้าอยู่นะครับสำหรับประเทศที่มีแรงงานเป็นคนไทยนะครับไปทำงานอยู่ที่นั่นกว่า 30,000 คนนะครับจะกลับมาล็อตแรกเนี่ยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับประมาณ15 คนนะครับส่วนในระดับเวทีโลกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะครับเขามีการแสดงออกกันอย่างไรบ้างนะครับเอาชาติใหญ่ๆก่อนละกันนะครับอย่างสหรัฐอเมริกาครับไบเดนครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาก็ออกมาแถลงนะครับโดยที่มีกามาลาแฮร์ริสนะครับแล้วก็บลิงคินนะครับนะซึ่งก็เป็น ใน part ของต่างประเทศรองประธานาธิบดีนะครับยืนประกบด้านหลังแล้วก็ไบเดนก็แทบจะใน แบบประโยคเปิด การแถลงเนี่ยนะครับก็ประนามฮามาสนะครับว่าการกระทำที่ฮามาสทำเนี่ยนะครับเขาใช้คำว่าเป็น sheer evil นะครับคำว่า sheer evil เนี่ยนะครับมันมีความหมายว่าความชั่วร้ายแบบ บริสุทธิ์อะนะฮะคือเป็นความชั่วร้าย 100% น่ะคืออารมณ์ถ้าขาวกับดำอันนี้ก็คือดำอะดำปึ๊ดเลยอะนะครับซึ่งคำคำนี้เนี่ยนะครับมันเป็นคำที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับแล้วก็การที่จะหยิบยกเอาคำนี้มาใช้ ในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าทางการทูตเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้กันนะครับแล้วก็พอหยิบยกคำนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นคำที่มีผลกับเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็มันก็น่าจะส่งผลกับคนที่ได้ยินพอสมควรเลยแหละนะครับแล้วก็อันนี้ก็เปิดประโยคมาอันแรกก็คือจัดเลย sheer evil นะครับแบบ ชั่วร้ายบริสุทธิ์อ่ะโอ้โหแบบแรงครับส่วนทางอังกฤษนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีมหาดไทยนะครับของทางอังกฤษก่อนละกันนะครับคือล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ ในเชิงแบบเหมือนเป็นการบอกใบ้ไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าหากมีการชุมนุมหรือว่ามีการประท้วงนะครับมีการรวมตัวกันและมีการโบกธงปาเลสไตน์กันในพื้นที่ชุมนุมเนี่ยนะครับเอ๊ะอันนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าข่ายเป็นการสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายหรือเปล่า นะครับก็คือหมายว่าเป็นการสนับสนุนกลุ่มฮามาสหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยสำหรับพวกเรานะครับพอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ค่อนข้างเอะนะครับเพราะว่าจะบอกว่าปาเลสไตน์หรือว่าประชาชนชาวปาเลสไตน์เนี่ยนะครับเท่ากับฮามาสเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่นะครับนะฮะอย่างในพื้นที่ของกาซาเองที่มีประชากรกว่า2ล้านคนเนี่ยทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ฮามาสนะครับนะฮะทั้งหมดนั้นเนี่ยหรือว่าโดยส่วนใหญ่ในนั้นเนี่ยเป็นประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับเพราะฉะนั้นคือเราก็ค่อนข้างแปลกใจนะครับว่าเฮ้ย รัฐมนตรีมหาดไทยของอังกฤษเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะฮะแล้วก็มีการสื่อสารออกไปในลักษณะแบบนี้เนี่ยเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าในขณะเดียวกันนะครับที่บ้านเลขที่5ถนนดาวนิ่งนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนบ้านพิษณุโลกของไทยเราฮะนะก็คือเป็นบ้านพักของนายกรัฐมนตรีของอังกฤษเนี่ยนะครับก็มีการ เหมือนฉายภาพโปรเจคเตอร์นะครับนะพาดลงไปตรงหน้าบ้านนะครับเป็นธงชาติอิสราเอลนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากเห็นทั้งตัวรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับแล้วก็มีการฉายภาพโปรเจคเตอร์แบบนี้เนี่ยไปที่ บ้านพักอ่ะคือพอเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับนะฮะว่าชาติตะวันตกเนี่ยอยู่ข้างอิสราเอลเต็มตัวเลยนะครับคราวนี้นะครับขอวิเคราะห์ต่อเนื่องจากเมื่อวานหน่อยนะครับที่พวกเรามีการคุยกันเอาไว้เนาะเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันเป็นสงครามตัวแทนหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละนะครับว่าเป็นสงครามตัวแทนแล้วครับเพราะกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับไม่น่าจะมีศักยภาพและมีเงินนะครับมากพอที่จะจัดหาอาวุธนะครับที่มันมีความร้ายแรงขนาดที่เราเห็นเขาใช้กันไปได้นะครับการที่จะหาจรวดนะครับที่จะสามารถยิงนะครับข้ามไปถึงกรุงเทลอาวีฟเมืองหลวงของอิสราเอลได้เนี่ยคือมันก็ไม่ใช่ง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่ราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาก็สันนิษฐานกันว่าอาวุธเหล่านี้เนี่ยนะครับน่าจะมาจากทางอิหร่านหรือเปล่า นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่ค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละว่าอันนี้เป็นสงครามตัวแทนครับทางอิหร่านเองเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ยอมรับแบบตรงๆนะครับแต่ก็เห็นได้ชัดว่ามีการแสดงความยินดีนะครับนะฮะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการแสดงความยินดีกับ เขาใช้คำว่าแสดงความยินดีกับชาวปาเลสไตน์ด้วยนะครับหลายคนก็คงจะสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วทำไมล่ะอิหร่านทำไมถึงมาผลักดันสงครามตัวแทนกันตอนนี้เพราะตอนนี้นะครับมีความพยายามนะครับในการผลักดันนะครับให้ อิสราเอลนะครับได้รับการยอมรับนะครับจากชาติอาหรับนะครับแล้วก็มีการเหมือนแบบพยายามจะสร้างสันติภาพระหว่างอิสราเอลกับเหล่าชาติอาหรับทั้งหลายนะครับนะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีความพยายามนะครับให้ซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งเป็นเหมือนแบบพี่เบิ้มนะของชาติอาหรับหรือว่าชาติในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับรับรองอิสราเอลนะครับให้เป็นรัฐนะครับนะแล้วก็คือให้ทั้งซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิสราเอลเนี่ยนะเขาเป็นเหมือนแบบเป็นมิตรกันนะก่อให้เกิดสันติภาพกันนั่นเองนะครับแล้วก็เราต้องไม่ลืมนะครับว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาก็เป็นพันธมิตรนะครับที่ใกล้ชิดมากๆกับสหรัฐอเมริกาและทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็เป็นศัตรูคู่แค้นกันกับอิหร่านนั่นเองครับซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะการผลักดันนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ความพยายามนี้เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นตั้งแต่ยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์แล้วครับนะประธานาธิบดีคนที่แล้วของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาครับแล้วก็แว่วๆมาว่ากำลังจะสำเร็จแล้วในเดือนหน้านั่นแหละนะครับก็เลยแหมจังหวะมันพอดีกันเหลือเกินนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับคำถามต่อมานะครับก็คือว่าเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับมันจะส่งผลเสียกับปาเลสไตน์อย่างไรครับคือถ้าเกิดชาติอาหรับเนี่ยนะครับเขาทยอยรับรองอิสราเอลเป็นรัฐกันหมดเนี่ยนะครับการที่ปาเลสไตน์เองเนี่ยนะครับจะได้รับการยอมรับหรือว่ารับรองให้เป็นรัฐเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่า อนาคตค่อนข้างมืดมนครับความหวังนะครับของการที่จะได้เป็นรัฐนะครับแบบ two state solution ของปาเลสไตน์นะครับที่มีการเสนอกันเอาไว้ของ UN นะครับตอนปี 1974 เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าริบหรี่ลงเรื่อยๆนะครับเพราะเบนจามินเนทันยาฮูนะครับนายกของอิสราเอลเนี่ยนะครับก็ดูมีทีท่าที่จะไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นนะครับในการที่จะสนับสนุนสิ่งนี้นะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการรุกล้ำนะครับเขตแดนและก็พื้นที่นะครับเข้าไปเรื่อยๆในพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์นั่นเองครับส่วนคนที่ได้รับประโยชน์นะครับทางการเมืองนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยแหละครับนะฮะจากนโยบายของเขาแหละที่เขานำเสนอเองความเป็นขวาจัดด้วยนะครับไม่เอาเราจะไม่เจรจานะครับแล้วเราก็ไม่ต้องสนและเรื่องของสันติภาพนะครับนะฮะแล้วก็เราไม่ต้องแคร์เรื่องของรัฐปาเลสไตน์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่มันที่สุดเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยนะครับเรตติ้งของตัวเขาเองเนี่ยนะครับก็กำลังขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ท่าทีที่แข็งกร้าวของเขาครับแม้ว่านะครับจะมีคนบางส่วนนะครับในอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นทั้งสื่อนะครับแล้วก็อดีตรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยนะครับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับบอกว่าเฮ้ยนี่ เนทันยาฮูเนี่ยรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนี่ว่ามันจะเกิดขึ้นทำไมถึงไม่ไปสกัดกั้นหรือว่าไม่ไปพยายามหยุดไม่ให้มันเกิดขึ้นซะก่อนแล้วพอปล่อยให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยคุณก็โอ้โหเดินหน้าตามนโยบายของตัวเองคุณก็ได้ประโยชน์ทางการเมืองนะสิอันนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเองหรือเปล่าครับโอ้ยเรื่องนี้นะครับดูท่าทางจะอีกยาวเลยนะครับและเราก็คงจะต้องมาอัปเดตกันแบบวันต่อวันด้วยนะครับอันนี้คือสถานการณ์ที่เราไปรวบรวมมานะครับแล้วก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะครับวันพรุ่งนี้นะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวพวกเรามาติดตามกันต่อกันนะครับ